คุ้นหน้าไหม
ไม่ไม่ไม่คุ้นพี่แต่ ไอ
อ่าคนร้ายก่อเหตุอะไรไปครับพี่
เอาของที่เราทำไว้อ่ะประมาณสี่พันบาท
ครับ สี่พันบาทเป็นพวกอะไรบ้างครับพี่
เป็นพวกอาหารสำเร็จอ่าพวกน้ำพริกพวกอะไรพวก
อ่า ครับ
ปลาเค็มพวกข้าวทรงข้าวสารมันเอาไปหมดเลยอ่ะ
อ๋อแล้วใส่กล่องไว้เหรอพี่หรือว่าไง
อ่าผมใส่กล่องไว้เขาลื้อหมดงัดหมดเลย
ร้านหมดเลยมูลค่าประมาณเท่าไหร่พี่
รวมไปเสร็จก็ประมาณสี่พันห้าพันนี่แหละ
อ๋อเราไว้ตรงไหนพี่ อ๋อมีการใส่กุญจงกุญแจไหม
แต่ก่อนไม่เคยมีเอากลับไปไปแค่กินแต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรถือว่าอันนี้ไปแต่คราวนี้มันมันอุกชะกัน
ครับ อืม ยกไปหมดเลย
มันเยอะเกินเหตุ
อืมแถวนี้โดนกันหลายร้านไหมพี่ ที่คนร้ายก่อเหตุ
โดนหลายร้านหลายร้านถ้าถ้าทีมนี้เข้ามาก็โดนหลายร้านอ่ะ มันจะเป็นทีมมันอะไรใส่
อืม อ๋อคนร้ายมากี่คนพี่
สองคนครับ
อืมของพี่นี่โดนโดนวันไหนนะ
คืนวันเสาร์ครับ
แล้วจากกล้องในคนร้ายมาประมาณกี่โมงครับพี่
ห้าทุ่ม
ห้าทุ่มมาคนเดียว
สองคนครับ
สองคนอืม อืม
พวกแคปหมูแคปอะไรที่เราซื้อมาไว้ขายน่ะหมดเลย
ร้อยกระปุก ให้เอาไปเยอะไหมพี่
ร้อยกระปุก
ร้อยกระปุกเลยของเรานี่ทำส่งเพราะอร่อยมาก
ทำส่ง
อืม
ลูกค้ามาสั่งพอดีก็เลยเยอะถ้าถ้ามันเข้าวันหลังมันอัดถ้าวันเข้าก่อนหน้านั้นคงไม่ได้เยอะขนาดนี้คล้ายๆว่าเราทำของไว้อ่ะ
ครับ ครับ
มันมาช่วงนี้พอดี
เข้ามาก่อเหตุบ่อยครั้งไหมครับ
บ่อยพี่บ่อยมากครับเป็นมันเป็นมานานแล้วพี่แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นชุดเดียวกันหรือเปล่านะฮะ
อืมส่วนใหญ่เขาจะ อืม
เพราะว่าร้านผมก็โดนมาก่อนจนทุกวันนี้ต้องเอากุญแจล็อก
ครับ
ก็ล่าสุดนี่ไม่รู้ว่ามีอะไรหายไหมเพราะว่ามันมันล็อกอะฮะมันเลยไม่ได้ค่อยเจออะไร
ครับของพี่
ก็จะมีหลายร้านที่จะโดนครับจะเป็นร้านกาแฟด้านหลังนะฮะแล้วร้านกาแฟด้านหน้าของเอ่อคลินิกขายยาสิริเวชนะฮะแล้วก็เป็นร้านข้างเคียงที่โดนกันเยอะ
อ๋อ ครับ
ส่วนในของตลาดในล่าสุดก่อนหน้าที่ว่าจะมีคลิปนี้นะครับ ก็มีนะครับเป็นเขาบอกว่าเห็นในกล้องนะครับ
นี่
เป็นผู้หญิงนะฮะ
ยกเขาไปเลยอ่ะ
ลักขโมยปลาทั้งตลาดเลยครับ ที่ก็โดน
ขโมยปลา
ครับขโมยปลาขโมยของในตลาด เกือบทั้งทุกแผงครับที่โดนนะครับผู้หญิงแต่ผมไม่แน่ใจแต่ผมมั่นใจอยู่อย่างหนึ่งว่าคิดว่าน่าจะเป็นคนในย่านนี้ครับเพราะเขารู้เวลาเวลาหมดเลย
อืม อืม
ขณะในตลาดเขาจะเปิดเวลาประมาณห้าทุ่มแต่ผมไม่แน่ใจว่าเอ่อตอนนี้เข้ามาขโมยนะเพราะผมไม่ได้ดูคลิปแบบ ว่ามันเวลาไหนนะฮะแต่
ครับ
แต่รู้ว่าอุกอาจมากครับคืออยากจะขอร้องนะครับว่า อย่าทำเลยพี่เพราะว่าพวกผมก็เดือดร้อนหาเช้ากินค่ำเหมือนกันพี่หาไปหางานทำดีกว่าของานก็ทำดีกว่าพี่
ครับ
พี่ถ้าโดนจับได้พี่ก็ติดคุกอยู่ดีพี่ไงก็วอนสื่อนะครับวอนพวกพี่เพจของเอ่อคนเอ่อปทุมมีแต่เรื่องนะครับฝากช่วยช่วยติดต่อประสานงานด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ แล้วพี่อยากจะฝากอะไรถึงตำรวจไหมพี่
อยากนะครับอยากจะฝากนะครับคือถามว่ามีตำรวจเข้ามาบ่อยไหมมีเข้ามานะครับมาถ่ายรูปรอบเช้านะฮะเอ่อก็เป็นเวรประจำวันนะครับแต่ถามว่าการตรวจกลางคืนผมไม่แน่ใจมีเข้ามาบ้างไหมเลยอยากจะฝากนะครับสนท้องที่นะครับช่วยมาตรวจสอบนิดนึงนะครับเพราะว่า ผมก็เป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับที่เอ่อเสียภาษีให้นะฮะมีอะไรก็ให้ความร่วมมือตลอดนะครับยังไงช่วยฝากด้วยนะครับ นานนานนานแล้วครับก่อนหน้านี้นานแล้วก็เกือบได้ประมาณหกเจ็ดเดือนได้ครับ
อืม อ๋ออันนี้ก็เคยเคยโดนเหมือนกัน
ใช่ครับโดนงัดตู้เลยเลยผมเลยทำแข็งแรงเลยคือนอกจากทุบอย่างเดียวที่จะโดนนะครับ
ครับอืม
อ่า ก็ยังระแวงในเรื่องของถังแก๊สอยู่เพราะว่าก็เอ่อมีถังแก๊สหายบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับผมว่าระแวงอยู่เหมือนกัน
ครับ อืม
ก็ว่าจะทำพยายามหาวิธีพยายามทำล็อกให้แน่นหนามากที่สุดครับ
ครับ
อยากให้ช่วยตามไง
เอ่อยัง
อืม
พอเตือน
ไงก็ฝากด้วยนะครับฝากเอ่อ
คล้ายๆเตือนภัย
เอ่อกลุ่มที่เพจนะครับของเอ่อปทุมมีแต่เรื่องนะครับหรือกลุ่มคนรักปทุมนะครับ เพราะว่ามันเป็นความเดือดร้อนจริงๆนะฮะทุกวันนี้ขายของนะครับลงทุนห้าพันขายได้อยู่สองพันสามพันนะทุกวันนี้ครับเลี้ยงแต่ละวันจริงๆนะฮะยังไงผมฝากเอ่อ
ก็แย่พอแล้ว
คุณพี่นะครับประสานงานด้วยนะครับหรือฝากเอ่อสนในท้องที่นะครับช่วยมาเอ่อช่วยมาตรวจขันนิดนึงนะฮะ เพราะว่าผมเดือดร้อนจริงๆนะครับไปฝากด้วยครับขอบคุณครับ